รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับที่บอลเต็งนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับที่สิบเอ็ดนะครับเมษายนสองห้าหกห้านะครับนะจะ สงกรานต์กันอีกแล้วนะครับทุกท่านนะแต่คงจะไม่ได้เล่นนะครับทุกท่านนะนะครับนะ เอามาครับวันนี้มาเอาเหมานะครับก็คัดบอลนะครับมาให้สองคู่นะครับ คู่แรกครับเป็นบอลนะครับซีเรียอาของอิตาลีครับระหว่างครับโบโลญญานะครับพบกับ ซามโดเรียนะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับคู่ที่สองครับ เป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างครับฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับกับลูตันทาวน์นะครับแต่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่แรกครับ เชียร์ไปที่เลสเตอร์นะครับ ที่ราคาเสมอ นะครับ จบเวลาครับเลสเตอร์ชนะ สองหนึ่ง กินเต็มนะครับนะแต่อาเหมาให้เล่นต่ำไปที่สองลูกครึ่งนะครับ แหมน่าเสียดายครับนะ สองลูกครึ่งนะครับ สกอร์รวม สองหนึ่ง เสียเต็มนะครับนะสำหรับ ต่ำนะครับนะต่ำเต็มเวลานะครับโอ้เสียดายครับหน้าบอลผ่านแต่นะครับ ต่ำไม่ผ่านนะครับนะ คู่บิ๊กแมตช์นะครับระหว่างแมนซีกับลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โหต้องบอกจริงๆครับเมื่อคืนแมนซีเล่นดีจริงนะครับ ก่อนจะหมดเวลานะครับถ้าลูกนั้นแมนซียิงเข้าไปนะครับลิเวอร์พูลแพ้เลยนะครับเมื่อคืนนะครับ โอ้โหแต่ต้องบอกครับว่า เอาเหมาดูครับแมนซีเล่นดีจริงครับคมกว่าลิเวอร์พูลนะครับบอกไว้เลย นะครับนะหลุดตั้งหลายลูกครับแต่ยิงไม่เข้าเองนะครับสำหรับแมนซีนะครับ นะครับคู่นี้ครับเหมาเชียร์ที่ลิเวอร์พูลนะครับ ที่ครึ่งลูกนะครับ จบเวลาครับเสมอสองสอง กินเต็มนะครับเอาเหมาให้ต่ำไปอีก ครึ่งแรกให้ต่ำไปที่ลูกโค้งลูกครึ่งนะครับ โอ้โหนะครับเรียบร้อยครับเสียเต็มนะครับ ครึ่งแรกนี่จบ สองหนึ่งนะครับแล้วก็ ให้ต่ำไปที่สามลูกนะครับเต็มเวลา เสียเต็มอีกนะครับโอ้โหเสียดายครับทุกท่านนะ ใครเล่นหน้าบอลก็ดีใจด้วยครับทุกท่านนะ ครับกินเต็มทั้งหน้าบอลนะครับทั้งสองตัวเลยครับนะ เมื่อคืนนะครับเอาเหมาโหนะครับไม่ได้ทีเด็ดเลยครับในกลุ่มนะครับวันนี้ไม่มีเวลาครับนะ นะครับติดธุระนะครับโหอุตส่าห์นะครับแต่ได้มาดูคู่นะครับแมนซินะครับนะ มาเข้าที่วันจันทร์นะครับมาดูคู่แรกครับ คู่แรกครับโบโลญญากับซามโดเรียนะครับ หรือว่าสถิติครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ โบโลญญา ชนะหนึ่งชนะสองชนะสามชนะสี่ ชนะห้านะครับ ห้านัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยบอกเลยครับว่า โบโลญญาชนะหมดนะครับทั้งห้าเกมนะที่เจอกัน ซามโดเรียยังไม่เคยชนะนะครับโบโลญญาได้เลยนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของโบโลญญาครับ โอ้โหต้องบอกตรงครับ โบโลญญายังไม่ชนะใครเลยนะครับทำได้แค่เสมอไปที่หนึ่ง สอง สามนัดนะครับชนะสามนัดเอ้ยเสมอสามนัดนะครับแล้วก็แพ้ ไปสองนัดนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดในบ้าน โอ้ในบ้านก็ไม่ค่อยดีนะครับในบ้านชนะหนึ่ง เสมอสองนะครับ แล้วก็แพ้ สองเกมนะครับสำหรับ โบโลญญา มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของซามโดเรียครับ ซามโดเรียนะครับโอ้โหยังมีชนะครับชนะหนึ่ง ที่เหลืออีกนะครับ สี่นัด แพ้หมดทั้งสี่นัดนะครับสำหรับซามโดเรีย นะครับผลงานไม่ดีเลยครับนะ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุด เกมเยือน นะครับชนะหนึ่ง ที่เหลืออีกสี่เกม แพ้นะครับแพ้หมดเลยนะครับสำหรับซามโดเรียนะครับ ดูตารางคะแนนครับ โบโลญญาครับอยู่อันดับสิบสองครับแข่งแล้วสามสิบนัดครับชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้สิบสี่บิว สามสิบสี่คะแนนครับส่วนซามโดเรียครับอยู่อันดับสิบหกครับ แข่งแล้วสามสิบเอ็ดนัดครับมากกว่าอยู่หนึ่งนัดครับชนะแปดเสมอห้าแพ้สิบแปดมิว ยี่สิบเก้าคะแนนนะครับ ดูเกมยาวครับ โบโลญญาแข่งสิบห้าชนะหกเสมอสามแพ้หกครับ เกมเยอะครับของซามโดเรียครับแข่งสิบห้าชนะสี่เสมอสองแพ้เก้านะครับ เราดูแฮนดิแคปครับ แฮนดิแคปครับเลทแรกเปิดมาที่ราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ครับส่วนเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ เลทที่สองคู่ที่ราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ส่วนเยือนไหลลงที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ราคาโอเวอร์เลทแรกสองลูกควบสองลูกครึ่งทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองนะครับ ราคาปอนะครับโอเวอร์ถือว่าสมดุลนะครับนะ แต่มองแล้วคู่ที่สูสีครับแต่หมอยังมองแล้วว่า เจ้าบ้านนะครับยัง ดีกว่านะทุกท่านนะ นะครับเปอร์เซ็นต์ยังดีกว่านิดนึงนะครับนะ คู่แรกครับเชียร์ครับเจ้าบ้านนะครับ มาต่อครับคู่ที่สองครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับกับลูตันทาวน์นะครับ สถิติครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ นะครับ ลูตันชนะหนึ่ง ชนะสองนัดนะครับ อีกสามนัดที่เหลือครับ เสมอหมดทั้งสองนัดนะครับนะลูตันทาวน์นะครับชนะ สองฮัดเดอร์ฟิลด์นี่ยังไม่ชนะลูตันทาวน์นะครับทำได้แค่เสมอเท่านั้นนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดแล้วของฮัดเดอร์ฟิลด์ครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะหนึ่ง นะครับ เสมอหนึ่ง แพ้นะครับสามเกมนะครับแพ้สามเกมเลยนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดสุดนะครับ ในบ้านนะครับถือว่าผลงานดีนะครับในบ้านถือว่าผลงานดีนะครับชนะหนึ่ง ชนะสองชนะสามเสมอหนึ่ง แล้วก็ แพ้ไปหนึ่งเกมเท่านั้นครับสำหรับฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับในบ้านถือว่าผลงานดีนะครับใช้ได้เลยนะครับ ดูทีมเยือนกันบ้างนะครับ ห้านัดล่าสุดครับของลูตันทาวน์นะครับ ลูตันทาวน์ชนะหนึ่งชนะสองนะครับแล้วก็เสมอสองเกม แล้วก็แพ้ไป หนึ่งเกมนะครับ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับ เขาหมอหมอเกมเยือนก็ถือว่าใช้ได้เลยครับนะชนะหนึ่งชนะสองชนะสาม เสมอหนึ่ง แพ้ไป หนึ่งเกมนะครับเกมเยือนของลูตันทาวน์ก็ถือว่าผลงานดีนะทุกท่านนะ ดูที่ เราดูที่ตารางคะแนนครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ครับอยู่อันดับสี่ครับแข่งละสี่สิบนัดครับชนะสิบแปดเสมอสิบสองแพ้สิบนะครับบิว หกสิบหกคะแนนครับห่างอันดับสองเอ้ยห่างอันดับสามแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับนะ ส่วนลูตันทาวน์เขาอยู่อันดับห้าครับแข่งละสี่สิบนัดเท่ากันชนะสิบแปดโอ้ชนะสิบแปดเท่ากันเลยนะครับ เสมอสิบเอ็ดแพ้สิบเอ็ดนะครับมีอยู่หกสิบห้าคะแนนห่างกันแค่ หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับอันดับ นะครับห่างกันแค่คะแนนเดียวครับนะสำหรับลูตันทาวน์นะครับนะ พอกับ นี่เลยครับเชฟฟิลด์เลยครับนะอันดับหกเนี่ยครับนะ เกมยาวครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์แข่งสิบเก้าชนะสิบเสมอห้าแพ้สี่นะครับ ลูตันทาวน์เกมเยือนแข่งยี่สิบชนะแปดเสมอห้าแพ้เจ็ดนะครับ ถือว่าสูสีนะสูสีเลยนะครับนะ มาดูแฮนดิแคปครับ เลนแรกครับเปิดมาที่ราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับส่วนเย็นที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ เลนที่สองราคาคงที่ครับราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ส่วนเยือนไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ราคาโอเวอร์เลนแรกสองลูกควบสองลูกครึ่งทั้งเลนแรกแล้วก็เลนที่สองนะครับ ราคาปอ นะครับ เลนราคาโอเวอร์นะครับถือว่าสมดุลนะครับเหมามอครับดูจากแฮนดิแคปแล้วนะครับ คู่นี้ครับนะครับเอาเหมาขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนนะครับสำหรับคู่ที่สองครับนะ นะครับส่วนใหญ่ครับอันดับสี่ อันดับห้าเจอกันนะครับส่วนมากจะ โอเวอร์นะครับอันดับติดกันนะครับนะสี่ห้าแบบนี้ครับชอบโอเวอร์นะครับนะ นะครับ โอ้โหดูครับ แป๊บหนึ่งครับทุกท่านนะ เอ่อ จบบาน จับไปครับคู่แรกครับเชียร์ที่นะครับโบลิญานะครับ นะครับปอนะครับ คู่ที่สองนะครับเชียร์ไปที่นะครับลูตันทาวน์นะครับ นะ เอาเหมานะครับให้สูงเต็มเกมไปด้วยกันนะครับทุกท่านนะ ที่นะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับให้สูงเต็มเกมไปนะครับนะ อ่ะประมาณนี้กันครับทุกท่านนะนะครับนะ ใครชอบราคาก็เลือกเล่นราคานะครับทุกท่านนะนะครับ ใครชอบ over under ก็นะครับก็จัดได้นะครับทุกท่านนะใครอยากรับทีเด็ดเพิ่มนะครับ อาเหมาแนะนำครับในกลุ่มเท่านั้นครับนะอยากเข้ากลุ่มนะครับทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาหาอาเหมาได้ครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับนะใครอยากจะสมัครเลยก็อาเหมาทิ้งลิงก์นะครับไว้ด้านล่างใต้คลิปแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ที่เด็ดโดนจากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวทุกท่านนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ